สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่านค่ะ อีกไม่กี่วันก็จะเป็นเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และก็กิจกรรมวันคริสต์มาสแน่นอนที่สุดค่ะ กิจกรรม Sharing is Caring Day วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ซึ่งบรรยากาศภายในงานนะคะ คุณพ่อคุณแม่จะได้พบกับการแสดงที่น่ารักของน้องๆ ทุกระดับชั้นเรียน กิจกรรมการจำหน่ายออกบูธสินค้าต่างๆนะคะ และแน่นอนที่สุด กิจกรรมจำหน่ายสินค้ามือสองนะคะ ซึ่งโรงเรียนนะคะ ขอเชิญชวนท่านผู้ปกครองร่วมกันบริจาคนะคะ สิ่งของเครื่องใช้ที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ใช้แล้วนำมาทำความสะอาด แล้วก็บริจาคผ่านทางโรงเรียนนะคะ รายได้ทั้งหมดนะคะ โรงเรียนก็จะหักค่าใช้จ่าย แล้วก็นำไปมอบให้กับองค์กรการกุศลต่างๆนะคะ อาทิโรงพยาบาลหรือมูลนิธิเด็กกำพร้าต่างๆนะคะ ช่องทางการบริจาคนะคะ ผู้ปกครองสามารถฝากน้องๆนะคะ มากับคุณครูประจำชั้นนะคะ หรือติดต่อธุรการนะคะ สามารถนำบริจาคได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะ ถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคมนะคะ พบกันนะคะ